สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาว่ากันต่อด้วยโปรแกรมของยูโรปาลีกเกมนัดที่ 2 ของรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็เอาคู่ที่เป็นที่น่าสนใจมากที่สุดในเกมรอบนี้มาฝากกันอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับแรนนะครับ คู่นี้เตะตี 3ตรงอาร์เซนอลฟอร์มโดยทั่วไปก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางแต่ว่านัดล่าสุดนี้สำคัญครับ น่าจะเรียกความมั่นใจมาได้เยอะทีเดียว เล่นพรีเมียร์ลีกเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ดมาได้ 2-0 นะครับ ก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้อาร์เซนอลในเกมลีกดูดีขึ้นครับ ขยับมาอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกรั้งอันดับ 4 ของตาราง แต่ก็ต้องพยายามเน้นต่อไป โดยจะเจอกับแรนซึ่งก็เป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างจะดีมาตั้งแต่ช่วงเดือนก่อนต่อเนื่องถึงตอนนี้นะครับ อันดับในลีกเอิงของแรนขึ้นมาอยู่อันดับ 8 ของตารางก็ยังมีลุ้นขั้วพื้นที่ของยูโรปาลีกอยู่ด้วย ส่วนการเจอกันมาในเกมแรกเนี่ยปรากฏว่าเป็นเกมที่แรนทำได้ดีกว่าเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ 3-1 เพราะฉะนั้นเงื่อนไขในเกมนี้ของทางทีมปืนใหญ่ในการที่จะลุ้นพลิกเข้ารอบก็คือต้องชนะด้วยสกอร์ไม่ต่ำกว่า 2-0 ขึ้นไปนะครับ โดยความพร้อมในเกมนี้ของอาร์เซนอลตัวหลักๆที่จะลงไม่ได้ในช่วงหลังก็คือโซคราติสนะครับในรายนี้ติดโทษแบนในช่วยยูโรปาเล่นไม่ได้ส่วนพวกตัวเจ็บพักยาครับร็อบโฮดินเอเจรินแล้วก็รวมไปถึงแดนนี่เวลเบกพวกนี้ไม่มีผลกับทีมในขณะที่เฮนริกมาคิตยานรายนี้รอเช็คความฟิตนะครับอาร์เซนอลก็จะยืนระบบ 3 เซนเตอร์เหมือนเดิมคล้ายๆกับนัดที่ชนะแมนยูมานะครับเป็นพวกนาโชมอเรลรองกอสเซียนี่แล้วก็อีกคนจะใช้โชดานมุสตาฟีที่ได้พักมาในเกมล่าสุด วิงแบ็กด้านขวาใช้เมดและไนส์เหมือนเดิมครับทางซ้ายก็มีโคลาซินัสอยู่แล้วในแผงมิดฟิลด์จะมีกรานิตชาก้าทางด้านของลูคัสโซเรล่าเกมลุกจะมีทั้งอารอนแรมซี่ที่ได้ลงเล่นแทนตำแหน่งของมาคิตยานแล้วก็รวมไปถึงอเล็กซ์อิวบีโดยที่หน้าเป้าจะสลับมาใช้ลากาซัตโดยที่มีพวก ทางโอบาเมยองหรือว่าเมซุตเออร์ซิลเป็นตัว standby อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะแกร่ง ในขณะที่แรนภาพรวมในทีมชุดนี้ตัวหลักเจ็บเยอะนะครับมีอยู่ 4 คนที่ลงสนามไม่ได้แดนกลางก็ยังมีพวกตัวหลักอย่างมาชแมงองเดรครับเกลมองเกเยอิสไมเลซาเกมรุกจะมีฮาเต็มเบนักฟาเล่นร่วมกับอาเดรียงอูนูก็ภาพรวมเกมนี้แล้วอาร์เซนอลถือว่าเป็นทีมที่ยังน่าเชียร์กว่าอยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าสถิติในบ้านแข็งแกร่งเว้นว่าจะเจอทีมระดับ top six ด้วยกันเองแบบนั้นอาร์เซนอลอาจจะมีแกว่งไปบ้างแต่ว่า ผลงานในทั่วยูโรปาลีกแล้วก็รอบที่ผ่านๆมารวมไปถึงเกมรุกจากสถิติเมื่อเล่นในบ้านแล้วก็เจอกับทีมระดับเกรดที่ไม่ได้เหนือกว่าพวกเขาเป็นไปได้สูงครับที่อาร์เซนอลจะเน้นเต็มที่แล้วก็โอกาสที่จะชนะได้ขาดเกิน 2 สกอร์เป็นไปได้เยอะเนื่องจากว่าเกมนี้เป็นนัดทิ้งทวนนะครับอาร์เซนอลเกมสุดสัปดาห์นี้จะไม่มีเนื่องจากว่า เป็นช่วงโปรแกรมค้ำกับถ้วย FA คัพพอดีทำให้อาร์เซนอลใส่เกมนี้ได้เต็มที่เลยจากนั้นก็พักยาวเบรกเกมทีมชาติไปโอกาสดีมากครับที่อาร์เซนอลจะชนะแรนได้ขาด 2 สกอร์เพื่อพลิกสถานการณ์เข้ารอบต่อไปคู่นี้เลือกเชียร์ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับผมก็นี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ยูโรปาลีกที่นำมาฝากนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เหมือนเดิมโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ